ความทรงจำแรกที่ผมนึกออกเป็นตอนที่ผมยืนอยู่หน้าบ้าน ในมือถือกระป๋องสเปรย์สีเหลือง ผมไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรหรือทำไมไม่มีใครหยิบมันออกไปจากมือของผม ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมยืนอยู่กับเด็กอีกคนหนึ่ง ผมคิดว่าเรากำลังเล่นอะไรกันสักอย่าง เขาอาจจะเป็นเพื่อนคนแรกๆของผม แต่ผมไม่ใช่เพื่อนที่ดี เพราะว่าผมกำลังยกกระป๋องสเปรย์เล็งไปที่เด็กคนนั้น เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน ผมแค่สงสัย ผมอยากรู้ว่าถ้าผมสเปรย์มันใส่หน้าเขาจะเกิดอะไรขึ้น หลายคนบอกว่าเด็กเป็นเหมือนกับผ้าขาว แต่สำหรับผมมันคือผ้าคีริ้วที่รอให้ใครสักคนเอามันไปซัก ซึ่งในกรณีนี้ผมซักมันด้วยตัวเอง ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้สเปรย์มันใส่หน้าของเขา แต่มันไม่ได้พุ่งใส่หน้าของเขา มันพุ่งใส่หน้าของผม ผมไม่รู้ว่าที่หัวสเปรย์มันมีรู และผมควรหันรูนั้นใส่คนอื่น ไม่ใช่หันมันใส่หน้าของตัวเอง ผมจำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้ บางทีมันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ แม้ผมคงเรียกผมไปกินข้าว ทั้งๆที่มีสีสเปรย์เคลือบลูกในตาของผมอยู่ นั่นเป็นความทรงจำแรกที่ผมนึกออก